เอาเฮ้ย อย่าลืมครับพี่น้องคืนวันพรุ่งนี้ ใกล้กับตลาดเสนาครับวัดประโดงทองครับพี่น้อง คืนวันที่
เทพทาน
แม่ผง
เดี๋ยวก็ดี
ตาเป็นไรเป็นไร
บอกฉันสิ
ชุน
แม่ผง
ที่
เป็นอะไร
เอาก็เป็นทหารองครักษ์จะสอยห้อยตาม
แกลองคิดดูนะ ฉันเทพประธานอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลเสี่ยงความตายมาที่นี่แผ่นดินโดมวิสัย
ใช่
แผ่นดินของพระเจ้าอาเดชอุดมเป็นเมืองพระกุมาร
ก็ถูก
มาที่นี่เพราะอะไร
เพราะอะไร
ก็เพราะที่จะมาแต่งงานกับพระกุมารขวัญชนกจริงหรือเปล่า
รักเขา ถูก
เจอกันวันแรกเจอหน้าประตูเมืองคุยกันอย่างสนิทสนมและให้แหวนฉันไปด้วย
เออ
แต่มาเจอกันวันนี้บอกว่าจำฉันเทพประธานไม่ได้และก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองน่ะคือขวัญชนกบอกว่าชื่อนกเป็นคนเฝ้าสวนที่ไหนก็ไม่รู้ดีนะที่มันเป็นใจฉันถ้าว่ามันเป็นใจแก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 เนี่ยมันจะช้ำไหม
ช้ำจะทุบขนาดนี้ก็ช้ำมั้ง
พูด
วันนี้ก็มากับฉันเป็นตายหน้าดียังไงแกก็ต้องเป็นกับฉันด้วยถ้าฉันโมโหแกก็ต้องโมโหถ้าฉันโกรธแกก็ต้องโกรธ โกรธใช่ไหม
เหยียบตีน ถึงจะนิ้วเดียวก็เจ็บเหมือนกันแหละ
นิดเดียวผู้ชายล้อนิดเดียวเดี๋ยวก็ดี
พูดเร็วขนาดนั้นหายใจยังไหนวะเนี่ย
โอ้นิดเดียวทำอะไรทำตามนะ ดูด้วย
พิซซ่าจะออก
แต่จริตทานพิซซ่า
วันเย็นจะกินรัดหน้าไง
เจงจะแหวก
กินส้มตำอยู่
แนวเหรอ เคยรักกันทุกเรื่องเลยนะ รักกัน
เบื่อแล้ว รักกันทุกเรื่องไงถึงเบื่อเรื่องเนี้ย
หวานหวานนะ
หวานเหรอ ขวัญชนก ชาตินี้เธอกับฉัน
หวานจัดเลย
ขอบอกว่าโน โนจะโน
เดี๋ยว
ขอเปิด
ขอหักแล้วมั้ง
น้ำตาก็จะไหล โกรธแล้ว
แล้วเธอ
มึงเป็นใครก็ไม่สนใจ
พูดมึงเลยเหรอ
โน โนจะโน
ทำอะไร
คอน
ทำให้เขาเจ็บใจหน่อยสิ
ต้องทุบกัน
ไม่ได้ใจเลย ทุบอะไร ทุบอย่างเงี้ยทุบอย่างเงี้ยทุบอย่างเงี้ยเหรอ ทำไหม ทำไม วันนี้มองเป็นมิตรกันดี ดูนะ รู้ไหม
ตัวเอง
อะไรตัวเองกับใคร เป็นอะไรฮะโอเคหรือเปล่า ไม่ต้องมาคุยเลยนะบอกว่าเลิกเลิกคือเลิกเข้าใจไหม เฮ้ย
ข่าวของพังเสียหายหมด
จะเหลืออะไรมั้งเนี่ย
สองชิ้นนั่นเนี่ย คราวหลังก็เย็บติดกับหัวแม่งไปเลย เลิก เลิกเลิก
ตกลงเลิกไหมอะแบบนั้น
ทำอะไรอ่ะ
ค้อน
แต่ไม่ได้ค้อน
นั่นมาอะไรอ่ะ
แต่มันเหวี่ยงแล้ว
จะไปแข่งโอลิมปิก
ทำไม
เหวี่ยงเอวข้าม
จะกว้างจัดแม่
เดี๋ยวหญิงเอง
งอน
ไม่ยอมดิ
ขอโทษ
ใจแข็งอะ
ก็พี่นั่นแหละ
ว่าผู้ชายอะไรแข็งจัง
หาเรื่อง ก็จะดีไหมเนี่ย
ดีสิรอเดี๋ยวก็ดีผู้ชายอะ
รูปร่างก็ยิ่งดีอยู่ไปดัดฟันมานะเล่นตัวเนี่ย ลงไปดิ ตัวเอง เกี้ยวเกี้ยว
ได้หนู ได้หนู
เราไม่ชอบ เราก็เอาหูหนี
เทพทาน เทพทาน
ง้อยากง้อเย็น
ขวัญชนกขอโทษ เมื่อครู่นี้
ใจอย่าอ่อน
เราเล่นนิดเดียวเอง ดีกันนะ
เดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวก็ดีอีกนิดนึงอีกนิดนึงพยายามเข้าพยายามเข้า
นะ
นี่ดูที่จะมาขอคืนนี้ด้วยยกมาครึ่งนิ้ว
เนี่ยทั้งนิ้ว
เอาเลยเนี่ย
ดีกันนะ
ปะโถ
นิ้วหรือร่างโสม
นิ้วออกจะน่ารัก นะ
ไปไปไปไม่ต้องมาง้อจะ แย่มือนี่
ไอ้นี่มีตลอดเลย
จะเทียบดูเฉยว่าใครมันยาวกว่ากัน
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
ตกลงว่าไม่ดีแน่ใช่ไหม
นู่นของเละเทะนู่น
เทย่า
ว่าไง
มาทำอะไรเนี่ยรำคาญเข้าใจหรือเปล่า
จะดีไม่ดี อ๋อ เดี๋ยวนี้บอกรำคาญใช่ไหมเฮ้ยรำคาญใช่ไหมไม่ดีก็อย่าดีคนอุตส่าห์มาง้อเล่นตัวนะ
ตัวเอ ง
มึงคุยกับใคร
ก็คุยกับตัวเองไง
คุยกับตัวเองแล้วมาคุยกับกูทำส้นตีนอะไรอ่ะ มึงก็ไปคุยกับตัวเองดิ
เนี่ยเขา เนี่ยตัวเอง
กูไม่ใช่ตัวเองกูเป็นตัวกู
คือตะกี้เมื่อตะกี้ เขาไม่ได้ตั้งใจไง คือว่าเขา ขอโทษตัวเองได้ไหมนะเขา
คราวหลังมึงก็ไม่ต้องใส่แม่งหรอก จริงๆแล้วไม่ต้องมาบิดเบิด
เขาจะมางอตัวเองไงถ้าอย่างนั้นเรามาดีกันนะ
เนย
ทำไมอ่ะ
นิ้วอะไรของมึงน่ะ ดีกับนิ้วนี้
ไม่เอาโชว์นิ้วนี้เดี๋ยวก็บอกว่าครึ่งนิ้วเหมือนดวงเก้าอีกอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยยาว
เว้ยมึงก็ชูอันนี้มาเหอะ
เอานี่มันสั้นอีก
กูเห็นตากูดี กูเห็นละกันน่ะ
มันยาวดี
เออ
ดีไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่ดี
จะเอานิ้วไหนตัวเองเลือกเลย
กูไม่ดีอ่ะกูนี้ โป้
โหมันสั้นจังอ่ะ ไม่ดีจริงเหรอ
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีจริงใช่ไหม
เรื่องกูไงมึงจะไปไหนก็เรื่องมึงเหอะ
โอ้ ใช่สิ อ๋อ อะ แม่ ถือว่าตัวเองหล่อนะ ถือว่าหุ่นดี ถือว่ามาเท่ผู้หญิงชอบ ก็เลยแอกว่างั้น โอ้ยโอ้ยกดอกแอกใหญ่เลยโอ้ยกูไม่ได้ชมมึงกูชมสอนราม
ไม่ต้องไปง้อพี่
ไม่ง้อ
เสียเวลาด้วย เป็นตัวนะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่ไป
จะไปหาที่ไหนได้สวยๆอย่างเราสองคน
ใช่ ผู้หญิงที่สวยอย่างเราเนี่ยแค่ผู้ชายแค่นี้ทำไมเราต้องง้อ
ใช่
ผู้ชายเนี่ยเยอะแยะไปโอ้ยหญิงจะบอกให้นี่แค่ก้าวลงบันไดนะเขาย่างก้าวลงบันไดนี่ นะเป็นไง พอตกประตูยิ้ม ผู้ชายก็ปั๊บเลยโอ้ยไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อไม่อยากดีก็ไม่ต้องดี
ใช่
ไป
ไม่ไปสักที
เฮ้ยสอนรามจะมาเสียใจที่หลังขาวๆอย่างนี้ไม่มีแล้วนะเว้ย
ขาวน้อยๆไง
ไปพี่
ใช่
คนอื่นมีดำกว่านี้อีกเหรอ
ไม่ต้องสนใจไปพี่ไป
ขาวทั้งคู่ด้วยกูสองคนอ่ะไป
อืม
ก็เห็นเอียงแก้มมาไหมล่ะ ถึงว่าให้ออก
นี่ ไอ้นี่เนี่ย เฮ้ยเงียบไปแล้ว
ไม่เงียบ เออ
เฮ้ย
หรือเขาจะไปซะยังไง
หรือจะไปจริง
งอนเลยแหละแหมเราก็แกล้งทำนิดเดียวเองทำเป็นงอนเนอะ
มันแรงไปเหรอ
มันจะ
นี่ถ้าโกรธจริงๆนะ
ถ้าจะแรงไปสงสัยไปไกลแล้วมั้งเนี่ย
ไปไกลไม่ได้หรอกถ้าปล่อยไปไม่มาง้อเราแน่ๆเลย
อืม
แล้วจะทำยังไงดีแล้ว
รีบตามไป
ตามไปง้อเหรอ จะทันเหรอไปนานแล้ว
โอ้โหงั้นเราก็ต้องรีบเดินหน่อยเดี๋ยวจะไปไกล อ้าว อยู่แค่นี้
รอให้ง้อด้วย
คนง้ออยู่ฝั่งนู้นครับ เอ้ยคนงอนอยู่ฝั่งนู้นเลย โอ้อีนี่มันงอนจริงๆด้วย
อารมณ์
ตูด ไปง้อ
ไม่ต้องมาง้อเลยเขางอนแล้ว
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โกรธแล้ว ต้องมาง้อเขาเลย
ยังไม่ได้ เป็นอะไร เป็นอะไร ทำอะไร
จะกินน้ำใต้ศอก
ขยันเล่นเนาะมึง
วันหลังไม่รู้เลยนะคะ
เขาไม่ดีด้วยเหรอ
ไม่ดีด้วยยังไม่ได้พูดอะไรเลยด้วย แสดงว่าโกรธจริงๆโกรธมากเลย
โกรธมากด้วย ไม่เอาอย่างนี้ เราร้องเพลงเลยไม้ตายเนี่ย
ฮะ
ไม้ตายเนี่ย
ไม่ตายเลย
ไม้ตาย
อ๋อนี่คือไม้ตายนี่
ร้องเพลง
คือเขาคืนดีแน่ๆเลยใช่ไหม ร้องเพลงเหรอเพลงอะไร
เพลงอะไรไม่รู้แต่เคยได้ยิน
ใครเคยใช้หรือเปล่าเนี่ย
พ่อเคยใช้
ตาต่อยอ่ะ
พ่อเคยใช้ก็ง้อแม่
อ๋อยายติ๋ม
แม่ดีเลย
ช่วงนั้นทะเลาะกันบ่อยใช่ไหมล่ะตาต่อยก็ชู้เลย ง้อแบบ
พอแล้วล่ะ
ทำไม
วันแม่ใครๆก็รักพ่อทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยว
ก็ถูกแล้วพ่อแม่ก็
เออ
เดี๋ยวตาต่อยนี่ใครนะ
พ่อ
อ๋อพ่อเหรอ ไอติ๋มอ่ะ
แม่
อ๋อแม่
ครับ
พ่อกับแม่
ใช่ครับ พอกูอยู่บ้านสะดุ้งเฮือกแล้วมั้งเนี่ย
เรียกบ่อยใช่ไหมล่ะ
ดูคอยดูไว้ เราจะมาง้อ ดู รักตั้งแต่วางนี้เราครึ่งนี้กันเสียเถิดแม่หลู หากน้องไม่ครึ่งนี้ตัวของ พี่จะไปลงลูปูลูปูให้ปูนี่ตาย แค่นี้เขา
เด็กอีกรอบเลย เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
ทำไม
สวยเหรอ
ป่ากูชอบตอนที่กระโปรงตีหน้า ไปง้อได้ผลแน่